สมาธิคือการที่ใจตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง หยุดนิ่งไม่ฟุ้งซ่าน ก่อให้เกิดความสงบ ความสบาย และความสุข ทำไมต้องนั่งสมาธิ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมองของเรามีความคิดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแม้แต่เวลานอน ทำให้สมองไม่ได้รับการพักผ่อน ก่อให้เกิดความเครียด ความกังวล เพราะเหตุนี้เราจึงต้องทำสมาธิเพื่อให้สมองได้รับการพักผ่อน นอกจากนี้สมาธิยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย สมาธิทำให้การเรียนดีขึ้น ในทางวิทยาศาสตร์ คลื่นสมองของคนเรามีสี่ประเภท คือ หนึ่ง เบต้าเวฟ เป็นคลื่นสมองในสภาวะปกติถึงวุ่นวายสับสน ทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ต่ำ สอง อัลฟาเวฟ เป็นคลื่นสมองที่อยู่ในสภาวะสงบเยือกเย็น พร้อมที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีอารมณ์ดี เบิกบาน มีความคิดสร้างสรรค์ สาม ธีต้าเวฟ เป็นคลื่นสมองในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น สี่ เดลต้าเวฟ เป็นคลื่นสมองในสภาวะหลับลึก เป็นคลื่นที่มีความถี่น้อยที่สุด การทำสมาธิจะช่วยลดความถี่ของคลื่นสมอง ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น ส่งเสริมความจำ ลดความตึงเครียด พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ต่อการเรียน สมาธิทำให้ผิวหน้าดีขึ้น การนั่งสมาธิจะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งโกรทฮอร์โมน หรือสารหน้าเด็ก ทำให้มีผิวพรรณกระจ่างใส ลดความตึงเครียด กำจัดอนุมูลอิสระสาเหตุของความแก่ เสริมสร้างบุคลิกภาพ มีความมั่นใจในตนเอง ควบคุมความอยากอาหาร สมาธิทำให้สุขภาพดีขึ้น การนั่งสมาธิจะทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้น ส่งผลให้มีภูมิต้านทานดีขึ้น รักษาโรคร้ายแรงได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคผิวหนัง นอกจากนี้ยังทำให้มีสุขภาพจิตดี มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคต่างๆอีกด้วย วิธีการนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิ เอามือขวาทับมือซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายๆ หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ควรนั่งสมาธิอย่างน้อย สิบห้า นาที เพียงเท่านี้สมองของคุณก็จะได้รับการพักผ่อนและพร้อมที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ